motorexpo นี้ออกรถมั่นใจเช็ควงเงินก่อน หรือพร้อมออกเลยกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล
And the delivery will also start from today. For you who want to stand out even more, the signature package is also available for a limited time only, specially designed for Thai market and Thai customers. Exciting, isn't it?
และตอนนี้ครับเราอยู่ที่บูธนิสสันนะครับท่านผู้ชมครับไฮไลท์ของเขาคือเจ้าตัว X-Trail ตัวนี้ประกาศราคามาแล้ว หนึ่งจุดหกเก้าเก้า ล้านบาท แต่ไฮไลท์ที่สุดสำหรับผมไม่ได้รถคันนี้ แต่คือการพูดคุยกับคุณฟูจิกินะครับซึ่งเป็นประธานของนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยเป็นเบอร์หนึ่งของนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านประธานดูซิว่าทิศทางของนิสสันเป็นอย่างไรและมาชมรถคันนี้ว่า หนึ่งจุดหกเก้าเก้า ล้านบาท ดีอย่างไรเจ้า X-Trail e-Power e-Force ด้วยครับเครื่องสี่ล้อมอเตอร์คู่มอเตอร์หน้ามอเตอร์หลังเร้าใจว่าออปชั่นเต็มเลยครับ และนอกจากการพาไปชมเจ้าตัว Nissan X-Trail นะครับ วันนี้เราจะมาดูทิศทาง เราจะมารับทราบทิศทางของนิสสันในประเทศไทยว่าหลังจากนี้จะเดินไปในทิศทางใดและแน่นอนครับ เราจะสัมภาษณ์กับท่านประธานของนิสสันประเทศไทยครับ สวัสดีครับคุณฟูจิกิครับ สวัสดีครับพี่โตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้พี่โตจะมาทำหน้าที่เป็นล่ามให้ผมนิดหนึ่งนะครับ
ยินดีครับ
วันนี้อยากจะเรียนถามนิดหนึ่งครับว่าทิศทางของนิสสันในวันนี้ หลังจากที่เปิดตัวเจ้าตัว X-Trail นี่แหละทิศทางเราจะไปในรูปแบบไหนครับ
As I explained, e-power is a unique technology, and then we have already introduced Kicks e-power, Serena e-power, and then this time, X-Trail e-power.
อ่า อ่าฮะ X-Trail ครับ
One more e-power we are planning to bring next year.
next year
Next year.
อืมโอเค
ครับก็ท่านประธานบอกว่า e-power เนี่ยเป็นเทคโนโลยีพิเศษนะครับของนิสสันโดยเฉพาะเลยเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยเราแนะนำ
ครับ
Kicks นะครับ
คลิก
มี Serena วันนี้เพิ่งเปิดเอ่อ X-Trail ไปนะครับแน่แน่นอนตัวต่อไปก็จะเป็น e-power ใช่ครับ
ในอนาคต ที่จะมีในปีหน้าก็จะเป็น e-power อยู่เช่นเดียวกัน
จะเป็น e-power ด้วยครับผม
ดังนั้นเนี่ยแปลว่าทิศทางของนิสสันเองจะมุ่งหน้าไปสู่ความเป็นเทคโนโลยี e-power เป็นหลักหรือเปล่าครับ
Yes, yes, yes,
แน่นอนเลยครับ
yes.
แล้วอย่างนั้นเนี่ยในความเป็นเครื่องยนต์ธรรมดาอย่างในตัวเล็กในตัวเจ้าตัว ซีดานของเรานะครับ จะไปในทิศทางไหนกระบะเราจะไปในทิศทางใด เพราะวันนี้เนี่ยหลาย ๆ คนยังมองความเป็นกระบะด้วยเป็นตลาดหลักด้วยว่านิสสันจะทิ้งตลาดนั้นไหมหรือจะเดินหน้าไปในทิศทางไหน
Mm. Uh, no, that's still in discussion because that uh, now these uh, uh, models competition is quite severe, and also the market demand is uh, quite stabilized.
อือฮึ
But uh, uh, actually, eco car as well as the pickup is the main, main car in Thailand.
Yeah. อือฮึ
So uh, now we are seeking many, many possible opportunity
อ่าฮะ
for these, these items. Yes,
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าทั้งสองโมเดลที่พูดถึงเนี่ย
models.
จะเป็นตลาดหลัก
ก็ยังเป็นโมเดลหลักของเรานะครับ
อือฮึ
แล้วก็ส่วนมากอย่างเช่น Eco Car เนี่ยก็ยังเป็นรถที่มีตลาดอยู่
อือฮึ
นะครับ เช่นเดียวกับรถปิกอัพซึ่งก็ยังมีความสำคัญกับประเทศไทยอยู่ครับ
แต่ความเคลื่อนไหวของนิสสันเองใน สอง ตลาดที่บอกว่าเป็นตลาดหลักเนี่ยค่อนข้างจะเงียบ อย่างนี้ท่านประธานจะมีแนวทางยังไงให้ลูกค้าหรือแฟนๆนิสสันมั่นใจได้ไหมครับว่าเรายังเดินในส่วนของ สอง ตลาดนี้
Mm.
และอยากจะเห็นเป็นรูปธรรมนิดนึงว่าเฮ้ยเราจะเห็นอะไรกับ สอง รถใน สอง กลุ่มนี้
Uh, no, again, the, these two models will remain our main volume contributor for the model.
อือฮึ ครับ
And then the, I understand the variety of the customer in there.
อือฮึ
We, we, are, we have been in Thailand for more than seventy years. And then the, we have a very wide range of the lineup.
อืม
So we will continue, we will continue to serve uh, these customers and high-end customers all.
ครับ อือฮึ โอเค
Mm.
อย่างที่เรียนก่อนหน้านี้ก็คือยังมีความสำคัญอยู่ แต่แน่นอนเราจะพยายามจะ maintain นะครับ
เรายัง maintain ต่อ ครับ
volume หรือว่าอะไรที่ให้รองรับตลาดที่ลูกค้าที่ยังต้องการรถประเภทนี้อยู่ครับ
ก็แปลว่าเรายังไม่ได้ทิ้งตลาดกระบะ
เรายังไม่ได้ทิ้งครับ
ใช่ครับ และความเป็น พี พี วี ในวันนี้เนี่ยเราจะเดินหน้ายังไงบ้าง เพราะว่าตัวนี้ตัว พี พี วี เราเนี่ย
อืม
มันนิ่งมาก
อืมอืม Uh, additional question regarding P P V
うん。ピーピーブイ ね。
uh, P P V light Terra yeah.
はいは いはい。うんうんうん。
Uh, what is the, our direction or movement toward
Terra yes
うん。
this one?
あの、for in case of Terra, because of the emission regulation changes recently at the uh, Thai sales is stopped.
yeah sure อือฮึ จ้ะ
However, we are still producing Terra for the other market.
อ๋อ
Uh, it means, it means we will not giving up these kind of a frame segment.
โอเค
Mm.
มันมันมีเรื่องของ emission เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแน่นอนว่าในประเทศไทยอาจจะหยุดการขายไปละ
ครับ ครับ
stop sale ไปนะครับแต่ว่าทั้งนี้นั้นเนี่ยในการผลิตเพื่อส่งออกเนี่ยยังมีอยู่
อือฮึ อือฮึ ยังมีอยู่
So,
นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ทิ้ง
อือฮึ
นะครับยังไม่ได้ทิ้ง
you know, last year, uh, I committed to the market. We, I will be bringing
อือฮึ
three to five models in the next three years.
อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ
Okay. And then last year we have Serena Hybrid,
Yeah
Serena e-Power.
Ah, okay, two models.
Okay, Serena e-Power, two, two model, right?
Yeah, yeah, yeah.
X-Trail,
Three.
here, already three. And then next year,
Uh-huh. Is four.
two more,
Two more.
two more we are planning.
Wow, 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 wow.
ครับ The, of which one is produced in Thailand.
Okay.
Okay,
Ah, okay. It's very good.
so uh, yes, so we will continuously uh, to bring the model uh, to the market as we promised.
Mm-hmm. Uh-huh. โอเค
ครับก็เสริมนิดเดียวก็
ครับผม ครับ
เอ่อจริงๆก็อย่างที่ท่านประธานเรียนก็คือเราเคยบอกแล้วว่าใน เราจะนำ สามถึงห้า รุ่นนะครับเข้ามาในตลาดประเทศไทย
ครับ
เรามาแล้ว สามนะครับ
เซเลน่าอ่าฮะ
อย่างที่ท่านบอก Serena นะครับ e-Power Serena
ครับผม
เอ่อ X-Trail ที่เพิ่งเปิดวันนี้เดี๋ยวตัวใหม่นะครับ
X-Trail ครับ จะมา
และอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งด้วยอ่าครับแล้วก็มีประกอบในไทยด้วย
นะครับก็ มีประกอบด้วยครับ
อือฮึความคาดหวังของนิสสันเองกับเทคโนโลยี e-power เราคาดหวังยังไงบ้าง แล้วลูกค้าให้การตอบรับเราพึงพอใจในระดับไหนหรือยังครับ
E-Power is a, uh, one of the hybrid system,
Yes.
one of the hybrid.
อือฮึ
However, the biggest difference is hundred percent electric motor drive.
Sure. Uh, yeah.
It means customer can really enjoy very, very sensitive driving feeling
อือฮึ อือฮึ
the, uh, with the gasoline but
Yeah.
electric motor.
Yeah. Okay.
So this is very unique. And also, if you drive e-Power,
อือฮึ อือฮึ
you will know, you will know.
อ่าฮะ Sure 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 sure.
For example, if the e-pedal,
อ่าฮะ
which you don't need to push the braking pedal,
The brake, yeah.
ju-, just, just, just the, the,
Release, okay.
the release the axle pedal,
อือฮึ อือฮึ
smoothly stop it. So
อือฮึ
like in Thailand, like a very heavy traffic, you know,
Yeah, sure.
much, much easier. So I really, really want uh, uh, Thai people to enjoy more and more e-Power driving.
In the city, yes. Yeah yeah โอเค
ครับ ก็เสริมพีเตอร์นิดนึงก็คือว่าอย่างที่ท่านประธานแกบอกก็คือว่า
ครับ
e-power เป็นเทคโนโลยีพิเศษของเรานะครับ
ครับ
ให้เราขับได้เหมือนเอ่อไฟฟ้าเลยนะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าลูกค้าคนไทยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบ เพราะคุณสามารถที่จะเรียกว่า enjoy แล้วกันเนาะ
ใช่ feeling ในการขับ
ใช่ในการขับขี่ไม่ต่างกับรถไฟฟ้าเลยแต่ว่าคุณยัง
ครับ ครับ เติมน้ำมันอยู่
ไม่ต้องเติมน้ำมันอ่าคุณเติมน้ำมันอยู่เหมือนเดิม
อาโอเค ครับผม
นะครับ
แล้วผมถามคำถามสุดท้าย
ครับ
ในเรื่องของความคาดหวังของนิสสันกับประเทศไทยยังคงมีอยู่เหมือนเดิมเปล่า
ครับ อือฮึ
เพราะเห็นได้จากราคาที่
อ๋อ
competitive มากราคา
ครับ
หนึ่งจุดหกเก้าเก้า เนี่ยผมว่า
ครับ
แข็งแรงมาก ตรงนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงอะไร
In the last two years, because of the economic situation, Thailand T I V is slightly going down.
Yeah yeah yeah
However, this market has a potential to sell over eight hundred, nine hundred thousand as we in the past.
ครับ Yeah. อือฮึ อือฮึ
So oh, we still believe this market has a huge potential.
อือฮึ
Now we are in the bottom, but will be gradually
อือฮึ อือฮึ
getting better. So in that sense, we have a strong confidence in Thai market and also as a manufacturing hub.
Wow. โอเค
This is a very important country for we, uh, O E M.
For Nissan, yes.
Yes.
โอเค
Yes.
ครับ ก็จริงๆก็คือท่านมาตอบแล้วล่ะว่าก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเอ่อเราอาจจะมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจก่อนหน้านี้แต่ว่าเราเชื่อว่ามันจะค่อยๆดีขึ้น
ครับ ครับ ดีขึ้น อะฮะ
ค่อยๆเติบโตขึ้นเป็นเลเวลที่ขึ้นไป แปดร้อย เก้าร้อยคือเอ่อแสนนะครับเอ่อ
ครับ แสนครับผม
ที ไอ วี
อือฮึ
ซึ่งทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือทางนิสสันเองเนี่ยมีทั้งโรงงานผลิตด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นความสำคัญมากของเรา
ให้ความสำคัญมาก ๆที่เป็น hub ที่นี่
ใช่เพราะว่า ใช่ครับ เพราะเป็นฮับของเราที่นี่เลย
ครับผม อือฮึ
ก็มั่นใจครับ
โอเค สุดท้าย สุดท้ายแล้ว
Last one
เป้าหมายการขายในปีนี้และปีหน้า นิสสันมองไว้ยังไง
โอเค
あの absolute number I cannot touch upon, but uh,
อือฮึ
I Really do expect that we can be better,
โอเคโอเค
better than last year in this year, and better than this year in next year.
โอเคโอเค Better. โอเค Step up, step up. โอเค Step by step.
Yes, yes, yes. And this year is still on track, better than last year.
โอ เค อือฮึ
So that's the most important point.
อือฮึ โอเค แล้วในตลาดกระบะเราเราจะอยู่ยังไง
Oh,
ในตัวเลขเนี่ย
uh, back to the pickup segment.
Oh.
What is <laughs> how can we probably um, gain or that survive in the
<laughs> Very tough.
Mm, very tough, tough.
peak? Very tough, right?
That, that, that's true. Very tough. But uh, uh, we have very strong confidence in our product, and then the the timing of the refresh is that uh, uh, one of the key point.
ครับ
But still, that's in discussion in the in the company because we we are bringing already three model
อือฮึ ครับ Yeah.
in a row, and then we will be bringing another two model in the coming one two years as we committed.
อือฮึ ครับ อือฮึ
So step by step, step by step,
อือฮึ อือฮึ
uh, we are planning to do it.
อะฮะโอเค
ครับก็ท่านประธานก็บอกว่าเรายังมั่นใจอยู่เนาะว่าแต่ว่าอาจจะดูเรื่องของช่วงเวลาหรือที่เราเรียกว่า
ครับ
timing ในการที่จะเปิดตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยกับผลิตภัณฑ์ใหม่
อีกส อีกสองปีได้เห็นไหม
Another two year will we see the new
The new model for pick up new model in two years or <laughs> secret เหรอ
pick up one? Cannot say นะครับขอโทษ sorry
Secret. Secret อ่ะ
One by one.
วันโอเคครับผม
อ่า ทีละนิดแล้วกันนะพี่เต้ยนะ
ได้ครับ ขอบคุณมากๆ
ครับผม
นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ๆ นะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เต้ยครับขอบคุณครับ
ครับ Thank you so much ขอบคุณครับ
Thank you very much. Thank you.
และเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ คือทิศทางของนิสสันประเทศไทยนะว่าเขายังไม่ได้ทิ้งบ้านเรา เขาเน้นในความเป็น e-power นะครับ ในอนาคตในปีหน้ามีอีก สอง โมเดลนะ ไม่ใช่แค่ หนึ่ง โมเดล มีอีก สอง โมเดลที่จะเข้ามาขายในบ้านเรา และผลิตในบ้านเราที่เราเห็นแน่ ๆ ชัวร์ๆเท่าที่เรารู้ Kicks e-power ในโมเดลต่อไป ในปีหน้าเราได้เจอแน่ๆ น่าสนใจวันนี้เขาบอกแล้วเขาไม่ได้ท้อเขาไม่ได้ถอยแต่ทุกอย่างต้องรอเวลาที่เหมาะสม ตลาดกระบะในวันนี้เขายอมรับว่า drop ลงไปด้วย Product ของเขา แต่อีก สอง ปีข้างหน้าที่เราทราบมา เราก็ต้องได้เจอกับเจ้าตัวกระบะตัวใหม่นาวาร่าตัวใหม่ที่เปิดตัวในบ้านเราแน่นอน และเราจะมาชมรถคันนี้ นี่คือ Nissan X-Trail นะครับ e-Power และเป็น e-Force ด้วยนะ ตัวนี้ต้องยอมรับว่าขับเคลื่อน สี่ ล้อเอาเป็น e-Power ที่มีพละกำลังมากกว่าเดิม มี performance ที่ดีมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปิดราคาที่ หนึ่งจุดหกเก้าเก้า ล้านบาท คู่แข่งก็เจอกับฝั่งตรงข้ามบูธกันเต็ม ๆ อยู่แล้ว Honda CR-V ที่วันนี้เปิดตัวรุ่น Minor Change มาด้วยล้านหกเก้าเก้านำเข้าจากญี่ปุ่น เฮ้ย ทำราคาดีมาก ๆ นะครับเนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ สอง ตัวนะครับ บวกกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินเทอร์โบ พละกำลังแรงม้านะครับ สองร้อยสาม แรงม้า สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร เราเคยพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมรถคันนี้เนี่ยสองรอบละ ในญี่ปุ่น หนึ่ง ครั้ง ที่อินโดนีเซีย หนึ่ง ครั้ง มาครั้งนี้ที่ไทยและพร้อมวางจำหน่ายแล้วด้วย ดูหน้าตาดีไซน์พอได้นะนะครับ และเป็นเทคโนโลยี e-Force ซึ่งเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วย เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าเจ้าเทคโนโลยีนี้เนี่ยดีกว่าเด่นกว่าความเป็น e-Power ทั่วไปอย่างไร กระจังหน้าในดีไซน์นี้นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามานะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับไฟ Daytime Running นะน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันแล้วไปดูภายในนะครับว่าเขาพอที่จะแข่งขันกับ อี วี จากจีนได้ไหม เอส ยู วี อี วี จีนที่ราคาล้านหกเนี่ยมีเยอะมากๆ จะแข่งกับ CR-V ได้ไหมที่เป็นเทคโนโลยีไฮบริดแต่เราเป็น e-power จะแข่งขันได้อย่างไร มา มาดูด้านข้างลากมา สีนี้สวยนะ เป็นแบบ two-tone ด้วยนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านครึ่งล่างเนี่ยเป็นสีออกทองทองหน่อยนะ เงินทองทองหน่อย แล้วด้านบนนี่เป็น two-tone เลยคาดสีดำมาแบบนี้หลังคา panoramic glass roof ด้วย นี่เป็นหนึ่งความหวังของนิสสันนะ บอกได้เลยว่าราคา หนึ่งจุดหกเก้าเก้า เนี่ยเป็นราคาที่เร้าใจ เป็นราคาที่ทางนิสสันประเทศไทยต้อง defend กับญี่ปุ่นหนักมาก ๆ ภาษีนำเข้าตัวนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช้ภาษีนำเข้าใน rate เดียวกับความเป็นไฟฟ้า rate เดียวกับรถไฟฟ้า เสียภาษีเท่ากับ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ เพราะเขาบอกแล้วว่าเทคโนโลยี e-power ถึงแม้ว่าคุณจะมีเครื่องยนต์ แต่เครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟและพละกำลังที่ลงล้อเป็นไฟฟ้า ดังนั้นรถคันนี้เมื่อเทียบอัตราภาษีแล้วเป็นไฟฟ้านะครับดูซุ้มล้อนะครับ ยาง สองสามห้า ห้าห้า อาร์ สิบเก้า ลายล้อแม็กสวยนะครับ นี่เป็นยางฮันคุกนะ ยางฮันคุกไม่ได้ขี้เหร่ใส่อยู่ในรถยุโรปที่ขายอยู่ในยุโรปนะ อย่าง บี เอ็ม ก็ใช้ฮันคุกนะครับ Hyundai Ioniq ไฟว์ ที่เป็น N ด้วยนะ เป็นตระกูล N ก็ใส่ฮันคุก มาด้านข้างนะ กระจกสีดำ ไฟเลี้ยว นี่ สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้ e-power อยู่นี่นะครับ เปิดมาดูภายในนะครับ วัสดุสีสันใช้เป็นน้ำตาลและดำตัวนี้นะครับ ดูตัว stitching เฮ้ย ดูดีเว้ยเฮ้ย stitching ขึ้นมาแบบนี้ เนียบนะเนี่ยท่านผู้ชมดู งานค่อนข้างเนียบ เพราะว่าอย่างที่เราบอกนะครับว่าเขานำเข้าจากญี่ปุ่น ฟังก์ชันของญี่ปุ่น ออปชันที่ญี่ปุ่นได้เราได้ ให้มาดีว่ะ Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งมีมาให้ เตือนกันชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติด้านหน้ามีมาให้ เตือนกันชนถอยหลังเบรกอัตโนมัติด้านหลังมีมาให้ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้ พอไหมอ่ะ ผมว่าพอนะตัวนี้ และโหมดการขับขี่ที่เป็นออฟโรดมีให้ด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในว่า พอมันเป็นขับสี่ พอมันเป็น e-force แล้วเนี่ย โหมดในการขับขี่จะมีความละเอียดมากกว่าเจ้าตัว Kicks e-Power มากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่นะ เนี่ยมันมีลูกเล่นเยอะเนี่ยมือจับตรงนี้นี่ใส่ของนะครับเห็นนะมือเปิดใส่ของวางขวดน้ำต่างๆ งานเนี้ยบงานเนี้ยบท่านผู้ชมอยากให้แฟนๆมาดูนะครับว่างานที่เป็นงานแบบขายต่างประเทศเนี่ยเป็นอย่างไรอ๋อนี่ลืมสังเกตตัวนี้นะครับ สวยนะนะครับชายกันกระแทกให้โครเมียมตัวนี้มานะด้านในนะครับ เดี๋ยวจะไปพาดูด้านในและนี่คุณได้อะไรเพิ่มนี่นะจ๊ะคุณได้ม่านบังแดดมานะสำหรับผู้โดยสารตอนสองเป็นไงล่ะ ตัวแผงข้างประตูนะครับ โหดีว่ะ ตัวนี้ดีเว้ย อันนี้ไม่แย่เลย อันนี้ดีเลยนะครับ เบาะด้านในนะนี่เบาะด้านใน พับแฟลตด้วยนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูแบบเต็มๆนะครับ เป็นอย่างไรนะ เมื่อพับเบาะแบบนี้ได้นั่นหมายความว่าเบาะมันจะปรับระดับได้นะ นี่หงายได้นะครับ โอ้โห แต่หนืดมาก อันนี้ยังแข็งอยู่นะ และ เฮ้ย เป็นไง เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ด้วยนะ อ้าว นี่ถอยสุด ฟังก์ชันโคตรดีนะครับ ความเป็นนิสสันเนี่ย เสน่ห์เขาก็คือฟังก์ชันการใช้งานโคตรดี มาดูด้านท้ายนะ โห แล้วดูเสียงปิดประตู โอ้โห แน่นตึกเลยนะ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ก็ราคาใกล้ๆกันนะครับ มานี่ไฟท้ายนะครับ เป็น แอล อี ดี เต็มระบบ แอบมีไฟหลอดอยู่หน่อยนึงนะครับ นะเป็นไฟหลอดหรือเปล่า เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องไปเปิดดูนะครับ ในตัวไฟเลี้ยว นี่ครับ เทคโนโลยี e-force ขับเคลื่อนสี่ล้อ มอเตอร์หน้ามอเตอร์หลังนะ e-power X-Trail อยู่นี่ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ไฟทับทิม เสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องนะครับ ตัวนี้มีเตะเปิดเตะปิดด้วยนะ แอบมีสามแถวให้คุณนะจ๊ะ ถ้าคุณจะใช้นะครับ คุณก็ต้องปิดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นนี่เขาเรียกว่าบังสายตานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะ ไม่ใช่นั่งอยู่แถวสามแล้วมีตัวบังสายตามานะ โอ้โห เขามี choice ให้คุณเลือกนะครับ อุ๊บโอ้นี่ นี่นี่เรามาลื้อเขาเลยนะเนี่ย นี่เรามาลื้อเขาเลยนะปึ๊บ อ่า นี่ เอาตัวบังสายตาออกก่อนนะครับ นี่คือสามแถวนะครับเจ็ดที่นั่ง และแถวที่สองผมถอยมาเยอะนะครับ มันก็จะไม่มีที่ให้คุณหรอกนะ เนี่ยปิดยังไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณจะใช้แถวที่สาม ดังนั้นเนี่ยต้องเลื่อนแถวสองไป เดี๋ยวผมไปเลื่อนก่อน ไซส์มันพอดีพอดีนะครับ การเป็นสามแถวเนี่ยผมว่ามันเป็นแค่ออปชันนิดเดียวแหละ เป็นทางเลือกนิดเดียวสำหรับในบางครั้งบางคราที่เราต้องการเดินทางนะครับ มีผู้โดยสารเยอะนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เจ้ารถคันนี้ใช้ฟังก์ชันสองแถวและเก็บสัมภาระในแบบนี้ นี่แฟลตเลยนะ นี่เป็นแฟลตยาวลงไปแบบนี้ด้วยนะ ถือว่าโอเคมากๆนะครับ แถวที่สามไม่ต้องนั่งหรอก มันนั่งมันนั่งไม่สบาย มาดูในตำแหน่งแถวที่สองดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ มา มาดูกัน เข้ามานะครับ นี่ ฟังก์ชันนี้ได้ไหมอ่ะ ได้นะ ถอยได้นะครับ ถ้าคุณอยากถอยนี่คือถอยสุด คือฟังก์ชันนี้คือใช้ฟังก์ชันหลักเลย คือถอยที่สุดออกมา พื้นที่ legroom ได้ headroom ได้ ความเนี้ยบท่านผู้ชมต้องมาดูในเรื่องความเนี้ยบว่าเขาเป็นอย่างไร มีที่พักแขนหลัง ให้คุณเนี่ยนะ พักได้วางแก้วน้ำสองแก้ว วางโทรศัพท์ ยู เอส บี A ยู เอส บี C มีมาให้นะครับ เฮ้ย ปรับแอร์ได้ด้วย สาม โซนเว้ย เฮ้ย แอร์สามโซน ปรับอุณหภูมิแอร์ได้ด้วย แต่ปรับพัดลมไม่ได้นะครับ นี่แต่ปรับอุณหภูมิได้ เฮ้ย เจ๋งว่ะ โอเค นี่ช่องแอร์ เฮ้ย ให้ สาม โซน ราคานี้ โหยสุดสุดสุดนะครับ ฟังก์ชันมันหลากหลาย เดี๋ยวไปดูด้านหน้าดีกว่าว่าเป็นอย่างไร แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในบูธของเขาด้วยนะว่าเขามีรถอะไรบ้างมานี่ครับ ในด้านของแผงประตูด้านข้างนะ โอ้โห โอเคเว้ย พับกระจกข้างนะครับ นี่คือออโต้สี่บานให้มาดีนะครับ นี่ครับเข้ามาหน้าจอมาตรวัด หน้าจอกลางนะครับ สิบสี่ นิ้ว ให้มาโอเคนะ นี่แอร์แยกอิสระซ้ายขวาดีไซน์สวย A C นะครับ power outlet ปุ่ม start stop อยู่นี่มี wireless ให้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ แบบเจ้าตัวคลิกนะโหมดการขับขี่มี off road มี snow มี off road นะครับ มี normal มี eco มี sport นะครับ และนี่โอ้ยให้มาเยอะมาก นี่แหละในเรื่องของระบบขับขี่ กระจกมองหลังเป็นกล้องได้ด้วยนะ ม่านไฟฟ้านะครับ นี่เป็นม่านไฟฟ้าให้ มีที่ใส่แว่นตานะโหให้มันดีว่ะ ให้มันดีนี่เป็นหลอดนะ บานขนาดใหญ่ พวงมาลัยตามความคุ้นเคยของเราอยู่แล้วนะ ปรับสี่ทิศทางนี่รีบๆเลยนะ เพราะว่าเพื่อนๆ รอคิวอยู่เยอะไปะเดี๋ยวเราลงไปดูในรถคันอื่นๆของนิสสันดูหน่อยว่ามีอะไรมีแคมเปญอะไรบ้าง แต่นี่ X-Trail หนึ่งจุดหกเก้าเก้า ล้านบาท สเดล CR-V ปาดเหงื่อ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ปาดเหงื่อ รถคันนี้เติมน้ำมันแต่วิ่งด้วยไฟฟ้า ขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วย ไปไปดูคันอื่นของนิสสันก็บ้างมีดีเหมือนกันครับไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถที่วันนี้เป็นพระเอกของเขานี่เซเรนาเฮ้ย มีแต่งด้วยตัวนี้ให้เป็นเบาะแบบผู้สูงอายุ เฮ้ยเจ๋งว่ะเออนี่ผมก็เพิ่งเห็นนะเฮ้ยนี่เขาดีไซน์ออกมาดีมากสำหรับผู้สูงอายุนะครับ เบาะเป็นแบบ captain seat อยู่แล้วเนาะด้านหลังก็พับเรียบ เฮ้ยไปดูด้านหลังดีกว่าท่านผู้ชม เพราะว่าเจ้าเซเรนาเองเนี่ยนะมีปัญหาในส่วนตัวผมนะ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังแต่นี่หูยเฮ้ยเหรอนี่ขนาดเบาะแค่พับนะ ตัวความสูงของเขาวางถุงกอล์ฟได้สี่ใบเลย ไม่แย่ไม่แย่ เอาเอาเอาเดี๋ยวไปดู เฮ้ยผมชอบในเรื่องของฟังก์ชันที่เขาเซตในตัวของเบาะเฮ้ยดูดีว่ะ เจ๋งว่ะ ชอบชอบนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ก็หนึ่งสี่ล้านสี่นะล้านสี่สองอยู่แถวๆนี้นะนี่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 เดินมานี่เฮ้ยเฮ้ยนี่เจ๋งว่ะเฮ้ยตัวนี้ชอบว่ะเอาว่าเป็นเตียงกันเลย เอาว่าไปเที่ยวกันเลย มีจอด้วย นี่ อันนี้ไปอ c เซสซอรี่เสริมนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเท่อะเออ แต่เขาไปเขาปรับเบาะตรงนี้ยังไงท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อยสิเขาปรับเบาะตรงนี้นะครับเบาะพับไป แต่นี้จะเป็นหลุมนิดนึงเพราะว่าด้วยความเป็นแถวสามของเขาจะเป็นกระเดิดกระเดิดนิดนึงแต่ว่านอนได้นะ สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆได้อยู่แล้ว เล็กๆ บางๆ ก็ไม่ต้องติดเครื่องก็ได้สัก ยี่สิบ นาทีอะไรอย่างนี้นะที่เป็นไฟฟ้านะครับ แต่นี่เป็นหนึ่งหนึ่ง choice ที่ดีนะ มีจอนะ มีจอ accessory ขึ้นมาอีก สอง จอ เออว่ะผมว่านี่แรงบันดาลใจว่ะท่านผู้ชมนะครับ มาดูนี่มาดูนี่นะเยอะแยะเลยเซเลน่าเนี่ยตัวนี้ยังเป็นพระเอกของเขาได้อยู่นะครับ ก็คู่แข่งแน่นอนครับ Step Wagon เปิดมาในเวลาที่เราทำอยู่ตอนนี้นะครับ ที่เรารีวิวตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ทราบราคาของ Step Wagon วันนี้ก็เขาก็ไม่น่าจะประกาศราคาอะไรมากมายนะครับ น่าจะเป็นราคาประมาณการเขาจะเริ่มขายกันก็ปีหน้านะเซเลน่าก็ยังเด่นอยู่เท่นะครับ และนี่ X-Trail ของเขา Terra นี่หมดไปแล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของภาษีด้วยในเรื่องของ Emission Control ด้วยนะครับ ที่วันนี้เนี่ยผ่านไปเนี่ยต้องยอมรับว่า Terra ต้องรออีก สอง ปีอีกปีหนึ่งที่จะเจอใน gen ใหม่ของเขา เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นยูโรห้านะครับเราต้องใช้ยูโรหกนะนี่อัลเมร่านะครับทางผู้บริหารนะครับทางคุณฟูจิกิเนี่ยก็บอกแล้วว่ายังเดินหน้าต่อ มันก็ยังเป็นรถที่ขายได้ดีคันหนึ่งเป็นรถที่เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้ต้องการรถ อี วี ใครก็ตามที่ยังอยู่ต่างจังหวัดต้องการที่จะใช้งานความมั่นใจว่าฉันไม่ได้อยากใช้ อี วี ฉันอยากใช้เรื่องเครื่องยนต์สันดาปในเครื่องยนต์ตัวนี้ทนถึกเกียร์ก็ดีนะแล้วนี่เอาไปแต่งเฮ้ยโอเคดีนะนาวาร่าสองปีเจอกันตัวใหม่ วันนี้ก็ยังสู้เขาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าความทนความแข็งแรงของเครื่องยนต์ของเกียร์ก็เป็นหนึ่งในตองอูไม่ได้แพ้ใครเพียงแต่ว่าในวันนี้เนี่ยด้วยกระแสของเทคโนโลยีเครื่องยนต์ตัวใหม่เทรนด์ของกระบะตัวใหม่เนี่ยทำให้นาวาร่าเองเนี่ยถูกกลืนไปเยอะแต่เขาก็สู้เขาบอกแล้วเขาไม่ทิ้งนะครับรอเวลาและโอกาสของนิสสันที่จะกลับฟื้นคืนขึ้นมาวันนี้เราได้คุยกับทางผู้บริหารสูงสุดเบอร์หนึ่งของนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยก็ต้องยอมรับว่าโอเคในบางอย่างเนี่ยยังไม่ใช่เวลาของเขาเขาเดิน e-power เห็นแล้วด้วยว่าปีหน้ามาอีกสองตัวนะแน่ๆ Kicks e-power มาแน่อีกตัวหนึ่งรอดูกันว่าจะเป็นอะไร Kicks เนี่ยผมชัวร์นะครับว่ารู้อยู่แล้วว่าเป็นอย่างไรแต่อีกตัวเนี่ยแหมจะเป็นรุ่นอะไรรอลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะครับในปีหน้าของนิสสันปีนี้นิสสันสู้เต็มที่เพื่อให้ได้เป้าหมายตามที่วางไว้ในปีหน้าท่านประธานบอกแล้วว่า step by step ในการเติบโตในการบุกตลาดเขาไม่ยอมแพ้เขาไม่ทิ้งประเทศไทยไปไหนเพราะประเทศไทยเป็นฮับอยู่นะครับในการผลิตกระบะในการผลิตเจ้านิสสัน Kicks e-power ซึ่งยังเป็นรถที่เราบอกว่าขับสนุกที่สุดในความเป็น เอ เอส ยู วี ในแบบนี้เทคโนโลยี e-power โดดเด่นมากๆยิ่งถ้าวิ่งในเมือง e-power ประหยัดกว่า Hybrid แต่ถ้าวิ่งนอกเมืองก็ต้องยอมรับว่า Hybrid ประหยัดกว่าอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะใช้งานเทคโนโลยีไหนให้เหมาะกับพฤติกรรมของคุณถ้าอยู่ในเมือง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ e-power ประหยัดกว่า Hybrid รับประกันแต่ถ้าคุณวิ่งทางไกลๆยาวๆเดินทางมากๆ Hybrid ประหยัดกว่านั่นคือจุดเด่นนั่นคือ จุดแข็งของแต่ละเทคโนโลยี แล้วแต่เราว่าเราจะเลือกเทคโนโลยีไหนครับ นี่คือนิสสันในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งนี้ครับ X-Trail พระเอกของเขา หนึ่งจุดหกเก้าเก้า ล้านบาทโคตรเร้าใจ ลองมาชมดูนะครับ ลองมาเดินดูแคมเปญทั้งหมดของนิสสันดูว่ามีแคมเปญไหนถูกใจคุณบ้างครับ วันนี้ไปบูธอื่นต่อกันครับผม